ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดว่าจะลักพาตัวนางนั่นมาแล้ว ข้าจะมานั่งดูเฉยๆหรือไงกัน อะไรนะ เธอยังเด็กอยู่แท้ๆ นี่เจ้ากลับกล้าทำแบบนั้นได้ยังไง ได้เล่นจ้ำจี้กับนางนั่นนะ ข้าสนุกไม่เลวเลยล่ะ ว่าแต่ขยะอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ ฮ่าฮ่า ที่เจ้าว่าไป ระดับข้าก็ยังไม่ถึงขั้น ทว่าข้านะจะฆ่าเจ้าให้จงได้ ช่างเป็นโชคดีของข้าจริงๆ ที่จะได้ลองใช้กระบวนท่าดาบเมตตากับเจ้าหลังจากฝึกฝนมานาน ไอ้กระบวนท่าอ่อนกระจ้อยร่อยแบบนั้นเนี่ยนะ เจ้าจะเอามาอวดให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้ากันทำไม อ๋อ งั้นหรือ งั้นเจ้าก็ลองลิ้มรสมันหน่อยละกัน กระบวนท่าที่หนึ่ง กระบี่เงาประกายแสง อะอะไรเนี่ย เป็นไปได้ยังไง เจ้าแข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันสั้นเนี่ยนะ กระบวนท่านี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มพลังลมปราณ แต่ยังเพิ่มพละกำลังให้กับผู้ฝึกฝนมันอีกด้วย เจ้านี่แข็งแกร่งเกินไป คงสู้ด้วยไม่ได้แน่ เจ้าทำร้ายผู้มีพระคุณของข้า วันนี้เจ้าต้องตาย ไอ้โง่เอ้ย ข้านะโกหกต่างหากเล่า เลิกวิ่งไล่จับข้าได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้าโง่นักหรือไง ใครเชื่อคำพูดที่ออกมาจากปากของเจ้ากัน เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณของข้า วันนี้เจ้าต้องตายในสถานเดียว เชยเอ้ย ไอ้บ้า บ้าจริง ไม่คิดเลยว่าตระกูลซูจะมีเจ้าเมืองหนุนหลังอยู่ นี่เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่านั่นเป็นคนของเจ้าเมืองนะ คิดว่าข้ามองแผนของเจ้าเด็กนั่นไม่ออกนักหรือไงกัน แผนลวงงั้นหรือ เจ้าเด็กซูนั่นกล้าดียังไง ถึงใช้แผนแอบอ้างเป็นคนของราชสำนักนะ แล้วทำไมพี่ใหญ่ถึงสั่งถอนกำลังล่ะ ทำไมเจ้าไม่ลองไปถามหลี่หยุน คนสงสารนี่ดูล่ะ หลี่หยุน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าสั่งให้น้องข้าเป็นคนดูแลสำนักตระกูลแล้วไม่ใช่หรือไง แต่ว่ามันมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ เข้ามาบุกโจมตีพวกเรา ตะโกนถามถึงน้องเล็กตระกูลซู เข้ามาฆ่าผู้อาวุโสห้า แถมยังตัดลิ้นพี่ใหญ่ แล้วยังพูดอีกว่า แค่เด็กตัวเล็กๆแบบนี้ก็ไม่เว้น ตระกูลหลี่ช่างเป็นพวกชั่วช้าจริงๆ รีบไปซะ ไปตามตระกูลของเจ้ามารับคำตัดสินจากข้าเดี๋ยวนี้ ไดได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ใครกันที่มันลักพาตัวซูโม่หลินมา ข้าได้ยินมาว่าพี่รองเป็นคนทำ ไอ้เจ้าเด็กไม่ได้เรื่องนั่นก่อเรื่องอีกแล้ว พี่ใหญ่ เจ้าบ้านั่นมันชักจะเหิมเกริม ข้าว่าเราควรรีบไปกำจัดมันให้เร็วที่สุด เพราะนั่นอาจจะทำให้ชื่อเสียงตระกูลเราแปดเปื้อนได้ ข้าจะไม่ให้การตายของน้องห้าต้องสูญเปล่า น้องสามเอาคนล้อมเอาไว้อย่าให้ใครเข้าไป ข้าจะเข้าไปคุยกับมันเป็นการส่วนตัว ข้าละอยากจะรู้นัก ว่าใครกันที่มันกล้าทำแบบนี้กับตระกูลลี โอ้แอะแอะโอ้มาอี เสียงเหรอ เจ้ากล้าดียังไง เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลซู จงบอกชื่อเจ้ามาเดี๋ยวนี้ ทำไมเหลิงเซี่ยวเทียน คนอย่างข้าจะไม่กล้าล่ะ แต่ว่านะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลซูเลย ต่อให้พวกเจ้าไปล้างบางตระกูลพวกนั้นมา เหลิงเซี่ยวเทียน ทำไมเจ้าถึงฆ่าคนของตระกูลเราไปมากเพียงนี้ นั่นเพราะว่าคนของเจ้ามายุ่งกับคนของข้ายังไงล่ะ ใครที่ทำแบบนั้น มันสมควรตาย เพียงเพราะเด็กตัวเล็กๆเพียงคนเดียว มันคุ้มนักหรือไง ที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงกับตระกูลหลีของข้านะ แลกกับชีวิตงั้นหรือ ข้าว่าเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปนะ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาแลกชีวิต แต่มาเพื่อ มอบความตาย ฮ่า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  ช่างเป็นคำพูดที่น่าขันอะไรเช่นนี้ คนแก่อย่างข้ารำคาญที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าแล้วล่ะ วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าว่า อะไรคือชีวิตและความตาย จับมัน ย่า
ย่า
ย่า หืม พวกมดระดับอินทรีย์ ตายซะ เป็นไปไม่ได้ ต่อหน้าข้าเหลิงเซี่ยวเทียนไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ โปรดหยุดก่อน ปล่อยเสียงเอ๋อไป เรามาคุยกันก่อนได้ แก ปล่อยมันไปงั้นหรือ วินาทีที่ตระกูลหลี่บันดาลความพิโรธแก่ข้า เท่ากับว่าเผชิญความตาย อยู่ต่อหน้าข้า แม้แต่พระเจ้าก็ช่วยพวกเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ ตอนที่ยี่สิบสอง โมโห ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งวู่วาม ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราเพิ่งตั้งตัวได้จากการจู่โจมเมื่อครู่นี้ ขืนเข้าไปตอนนี้มีหวังติดกับเข้าแน่ๆ ข้าไม่สน ข้าปล่อยน้องสาวข้าไว้แบบนั้นไม่ได้ ข้าต้องไปช่วยนาง พวกข้าก็จะไปด้วย
พวกข้าก็จะไปด้วย
พวกข้าจะไปด้วย ใช่ พวกเราก็จะไปด้วย
พวกเราก็จะไปกับท่านด้วย
พวกเราสาบานตนเพื่อปกป้องตระกูลซูและท่าน ใครบอกให้พวกเจ้าไปกัน โง่เขลากันจริงๆ ผู้อาวุโสพูดถูก พวกเจ้าไปกับข้าไม่ได้ ข้าจะไปด้วยตัวคนเดียว ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้า ผู้นำตระกูลคนต่อไปคือซูมู่เฟิง ฮะ ไม่นะ มันจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ ตระกูลเราไม่สามารถเดินต่อไปได้ หากไม่มีท่าน เสียงเหรอ ไม่ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาสั่นกลัว เจ้าขยะยังหนุ่มแท้ๆ ทำไมจึงจะแข็งแกร่งเช่นนี้ ต้องใช่แน่ๆ มันมีอาวุธลับ ตอนแรกข้าก็หลงคิดไปว่าเจ้าน่ะแข็งแกร่ง แต่ที่ไหนได้ ที่แท้เจ้าก็พกอาวุธลับ ข้างั้นหรือ ใช้อาวุธลับนะ พวกเจ้าไม่คู่ควรกับสิ่งนั้นหรอก ฮะ ช่างอวดดีนัก เอาเถอะ เจ้าคิดอะไรอยู่ข้าไม่สน แต่เจ้าต้องอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่งั้นข้าจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆ น้องสาม รวบรวมสิ่งทั้งหมดมาที่นี่ เจ้าเศษขยะงั้นหรือ ทำไมเจ้าพูดแบบนั้น พี่ใหญ่ เจ้านี่นะ มันคือขยะแห่งตระกูลซู ข้าเพิ่งเจอมันไปไม่กี่วันก่อน <laughs> ตระกูลซูมีผู้เก่งกาจเฉกเช่นเจ้า แต่กลับไม่รู้เรื่องราวเลย ข้าคิดไม่ถึงเลยว่า คนทั้งตระกูลซูจะมีค่าน้อยกว่าเด็กคนนี้ และข้ายังคิดไม่ถึงอีกว่า ตระกูลหลีจะซวยเพราะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง <laughs> พี่ใหญ่ หลีเซียงได้ตายไปแล้ว ส่วนสาวน้อยตระกูลซูก็ยังอยู่ดี ถือว่าตระกูลหลีของเราได้ชดใช้ ทำไมเราไม่คุยเพื่อหาสันติวิธีล่ะ คุยงั้นเหรอ อยู่ๆก็อยากจะมาคุยกับข้างั้นเหรอ ส่งตัวหลีมิงมา แล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ตอนนี้พวกเราไม่รู้หรอกนะ ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่โปรดอย่ากดดันพวกเราไปมากกว่านี้เลย ข้าไม่สนว่ามันจะอยู่ที่ไหน แต่ข้าต้องการจะฆ่ามันเท่านั้นเอง ส่งตัวมันมา หรือจะให้ข้าจัดการทั้งตระกูล เจ้า มันจะเกินไปหน่อยแล้วมั้ง คิดจะฆ่าล้างตระกูลหลีของข้างั้นหรือ ตาซาน คุยกับคนบ้าไปก็ไร้ประโยชน์ ฆ่ามันซะ ได้เลยพี่ใหญ่ เราจะโจมตีมันด้วยกำลังทั้งหมดที่เรามี ทุกคนจงฟัง ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย ใครก็ตามที่ฆ่ามันได้ จะได้เป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป ฆ่ามัน ตระกูลหลีจงเจริญ ฆ่ามัน แกโดนล้อไม่หมดแล้ว ไหนดูซิว่าจะทนได้สักกี่น้ำ พวกเราตระกูลหลีจะตัดหัวเจ้ามาเช็ดเท้าซะ มดปลวกพวกนี้น่าเบื่อจริงๆ ฮะ ว่านะ ทุกคนระวัง มันซ่อนอาวุธลับเอาไว้ อ้ออ้อ ฮี หืม ตัดการโจมตีของข้าได้งั้นหรือ อาวุธของพวกเจ้าสร้างมาได้ยอดเยี่ยมดีนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องสาม เราสามารถปัดป้องการโจมตีที่แข็งแกร่งนั้นได้ เราก็ตัดหัวมันได้ การโจมตีที่แข็งแกร่งนั้นหรือ ข้าว่าพวกเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ <laughs> เลิกไร้สาระได้แล้ว ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว ขบวนท่าดาบสืบทอดแห่งตระกูลลี โย แกคงต้องภาวนาต่อโชคชะตาแล้วล่ะ ต่อหน้ากระบวนท่ามีดสั้นของข้า สับวายุ โจมตีมันพร้อมกันเลย ย่า ย่า ช่างอ่อนหัดนัก ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง ว่าความแข็งแกร่งคืออะไร สะบั้นเหมือนโยด เฮ้อ เฮ้อ พระพี่ใหญ่ น้องสาม ข้าหลีต้าเซียง สืบทอดตระกูลนี้มาเป็นร้อยปี ข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด ถ้าอยากจะบ่น ก็ไปบอกลูกของเจ้าเถอะ การสั่งสอนลูกหลานนะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนัก หลีต้าเซียง ปล่อยน้องสาวข้าเดี๋ยวนี้ แปลกแฮะ ทำไมประตูสำนักถึงโดนทำลายแบบนี้ กลิ่นคาวเลือดนี่มัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำคลิปออกมาช้านะครับ พอดีว่าแถวนี้มีงานบวชนะครับ ไอเสียงเพลงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เสียงเบสนี่มันมันตึบตึบตึบแล้วมันอัดเสียงไม่ได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ยังไงคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ